สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างเอครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำล้อพยุงสำหรับหมาป่วยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับให้น้องหมานะครับ ที่รักของผู้ชมทุกท่านนะครับมาใครเลี้ยงหมาจนอายุค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าน้องหมาเขาอาจจะเดินไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หรือรวมไปถึงน้องหมาที่กำลังป่วยก็จะมีอาการเดินไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งอันดับแรกก็คือเราต้องทำการวัดนะครับ ความสูงความยาวนะครับ แล้วก็ความหนาของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เพื่อ เป็นตัวอ้างอิงในการวัดระยะแล้วก็ตัดตัวชิ้นงานขึ้นมาก็เหมือนกับการตัดเสื้อนั่นแหละครับ โดยอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือล้อหมุน 360 องศานะครับ 2 ล้อนะครับ แล้วก็ล้อฟิกนะครับที่หมุนไม่ได้นะครับ 2 ล้อ สายสะพายนะครับใช้ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก Mr. DIY แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือท่อ PVC ขนาดครึ่งนิ้วนะครับ เป็นท่อน้ำนั่นเองครับ ก็ต่อ 3 ตางนะครับ ใช้ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีข้องอ 90 องศาก็ใช้ทั้งหมด 8 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็คือใช้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือกาว PVC นะครับ โอเคครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ทำการวัดระยะเสานะครับ4เสานะครับ โดยตัดท่อ PVC นะครับ โดยให้ได้ ความยาว 17 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาก็คือท่อนด้านข้างนะครับ ทั้ง 4 เสานะครับ โดยใช้ความยาว 8 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาก็คือเสาด้านบนด้านหน้านะครับ ผมก็เราวัด ใช้ 2 เส้นนะครับ วัดเป็นความยาว 11.5 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาก็คือนะครับคานนะครับคาน2เส้นนะครับใช้เป็นระยะ ความยาว 24 เซนติเมตรนะครับ ต่อมานะครับผมความกว้างด้านหน้านะครับคานด้านกว้างนะครับ ใช้2เส้นนะครับใช้ความยาว 17 เซนติเมตรนะครับ ต่อมานะครับส่วนคานสั้นด้านหลังนะครับด้านท้ายใช้ความยาว 5.5 เซนติเมตรนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ลองประกอบนะครับ แบบนี้ก่อนโดยที่ยังไม่ได้ติดกาวนะครับเพื่อที่จะ วัดระยะนะครับกะระยะก่อนติดกาวเพราะถ้าหากเราติดกาวไปแล้วมันจะขยับไม่ได้อีกนะครับ โดยทำการวัดระยะแล้วก็ mark เส้นนะครับเพื่อเราจะได้ใส่เข้าไปตามจุดที่เรา mark นะครับตัวแรกก็4เซนติเมตรนะครับสำหรับ ด้านข้างทั้ง4เสานะครับ ต่อมาก็คือเป็นตัวเสานะครับ เสาทั้ง4เสานะครับเราใช้ระยะ 12.5 นะครับอันนี้นี่ก็ขึ้นอยู่กับ ความสูงของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับกะประมาณได้สัก เกือบเท่ากับส่วนสูงนะครับ ต่อมาจะเป็นคาน2เส้นนะครับก็ใช้19เซนติเมตรนะครับ หากไม่ได้ก็ทำการปรับให้ได้ตามระยะที่เรากำหนดไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ mark นะครับ mark ด้วยดินสอหรือว่าถ้าดีเป็นปากกาเมจิกก็ได้นะครับต่อมาก็คือคานสั้นด้านหลังนะครับมันสั้นเกินไปผมก็เลยวัดเทียบกับตัว ข้องอ3ทางนะครับก็12เซนติเมตรครับ ต่อมาคานด้านกว้างนะครับใช้ระยะ13เซนวัดตั้งแต่ตรง ข้องอ90องศานะครับ นี่ครับ13เซนติเมตรจากนั้นก็ mark เหมือนเดิมครับ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับสำหรับคานด้านกว้างก็13เซนติเมตร ต่อมานะครับให้เราทำการทากาวนะครับ นอกจากนั้นผมยังต้องตัดเพิ่มอีก2เส้นนะครับ เป็นคานยาว 24 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาก็ทำการติดตั้งล้อนะครับ ล้อใช้ทั้งหมด 4 ล้อนะครับ โดยด้านหลังนะครับจะใช้เป็นล้อหมุน 360 องศานะครับ ด้านหน้าจะใช้เป็นล้อพลิก ก็ยึดเจาะตามรูของล้อที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้สกรูขันเข้าไปครับ สุดท้ายก็เป็นการติดตั้งสายนะครับ สายสะพาย โดยเป็นด้านหน้าเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลัง2เส้นนะครับ กะระยะนะครับให้ได้ พอตัวกับตัวน้องหมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มาทดลองกัน โอเคครับทดลองแล้วนะครับ น้องหมาสามารถที่จะ เดินได้นะครับ แต่ว่าน้องหมา เขาเดินไม่ค่อยตรงอยู่แล้วนะครับทำให้มันจะเอียงไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ก็ช่วยทำให้น้องเนี่ยสามารถเดินได้นะครับ ไปไหนมาไหนได้ทำให้ ไม่เครียดนะครับ ก็ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะต้องปรับปรุงให้มีพวกกันชนเพื่อไม่ให้เดินไปติดหรือว่าไปชนกับข้าวของนะครับ โอเคเท่ากับว่าตัวชิ้นงานสามารถใช้งานได้ดีนะครับ น้องชอบนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ วันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ